หลายคนคงจะเคยได้ยินคำว่า Human Capital กันอยู่บ่อยๆ แต่ทราบไหมคะคำว่า Human Capital หรือทุนมนุษย์นั้นมีความหมายว่าอย่างไร มีนัยยะสำคัญอย่างไร เราไปฟังความหมายกันเลยดีกว่าค่ะ ทุนมนุษย์หรือ Human Capital เกิดจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษสองคำรวมกัน คำแรกคือคำว่า human หมายถึงมนุษย์ และคำที่สองคือคำว่า capital หมายถึงทุนหรือต้นทุนนั่นเองค่ะ Human Capital ยังเกิดจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คล้ายคลึงกันอีกหนึ่งคำก็คือคำว่า human resources จากคำว่า human resources ที่หมายถึงทรัพยากรมนุษย์ธรรมดากลายมาเป็น Human Capital หมายถึงมนุษย์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยทักษะความรู้ความสามารถความพยายาม มาพร้อมกับความเชื่อทัศนคติจิตใจที่ดีและทรงพลัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง พร้อมที่จะเป็นต้นทุนหรือข้อได้เปรียบที่ทุกองค์กรปรารถนา ทั้งยังเป็นสินทรัพย์เชิงนามธรรมที่ไม่อาจตีค่าเป็นตัวเงินได้ จึงถูกจัดไว้ในประเภทของสินทรัพย์ที่ไม่อาจวัดค่าได้หรือ intangible asset ค่ะ